สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาอยู่กับช่อง ที ที Easy ที วี วันนี้เรานะคะก็จะมาสร้างบ้านกันนะคะ ในคลิปที่แล้วเนาะลืมสร้างบ้าน ถ้าเกิดคลิปมันจบไปก่อนนะคะ โดยที่พี่เนี่ยไม่ได้บอกร้านนะคะ ก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่าไม่รู้สิ <laughs> เฮียโอเค โอเคนะ เมื่อกี้ไอหมูแม่งมองหน้าเว้ย จะหาเรื่องใช่ปะโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องโอ้ยดูสิเรามือเนี่ย เราสร้างตรงไหนดีตรงนี้ก็ได้เนาะหนึ่งสอง ห้า อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมาขยายอีกใช่ไหม มันจะได้พอที่จะได้วางประตู อืม ก็เดี๋ยวขอไปเคลียร์พื้นที่ดินก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะก็เคลียร์เสร็จแล้วแล้วก็วางพวกอะไรเสร็จแล้วด้วยนะคะ ตัวที่ยังไม่ได้อัดคลิปนะคะเมื่อกี้เนาะก็เลยทำ รีบตัดต่อให้มันเสร็จๆไปเลยเนาะ โอ้ย คือตอนนี้มือมันแบบมือคือมือเห็นไหมเห็นไหมพี่ไม่ได้วางเลยเลย แท็บเล็ตแม่งจะพังแล้ว อืม อืม เดี๋ยว หมดแล้วอ่ะ นี่ไม่เป็นไรครับต่อ ตัวนี้มีตัวบ้าตัวบอลอะไรมาเกิดแถวบ้านเราเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย แล้วก็มีหมูอยู่สองสามตัวเนี่ย อืม นี่ต้องทำบ้านเป็นบ้านสองชั้นหน่อย แบบ มีดูมีกระตังอ่ะนะฉันดูมีกระตังอ่ะ จ้ะ ทำนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวชั้นสองค่อยมาต่อ part หน้าดีกว่านะคะ เนาะ part สองมาต่อ part หน้านะ ก็เดี๋ยวมาสร้างกับเพื่อนสร้างกับ ครอบครัว ทูผู้ดูมีล้นเหลือ อ่าฮะฮะฮะ เดี๋ยวข้างบนต้อง สร้างกับพี่ๆน้องๆอีก นี่ เงียบไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าใช้สมาธิในการสร้างบ้านอยู่ โอ๊ย ตัวที่อะไรเนี่ย รู้สึกเขาเมื่อกี้ใครตีอ้อย ใครตีเราก็ไม่รู้ ที่ที่เรามาไม่ทันตั้งตัว มันน่าจะวางบล็อกผิดมันก็เลยเป็นแบบนั้นแหละมั้งไม่รู้นะ <laughs> นี่ โอเค ถ้าเกิดมันสร้างไม่สวยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า เพิ่งหัดสร้างอยู่เลยนะ แล้วก็ปักไฟไว้บนบ้าน ข้างหน้าบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาดินมา ตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่หนึ่งสองสามเนาะ นี่ ประมาณนี้นะ หาดอกไม้ไปประมาณสามอันหนึ่ง เอาเราจะหนึ่งสองสาม โอเค หนึ่ง สองสามนะ ไปแล้ว ฝนตก เดี๋ยวเราต้อง นอนอีกนะ นี่ไงนี่ไง เป็นหมูไว้สองตัวนะ เรายังสงสารอยู่ไง งั้นฆ่าแม่งตายหมดแหละ อืม นี่พยังมีข้าวอยู่นะ ส่วนชั้นบนก็เป็นพวก อืม พวกเก็บของเก็บอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ต้องแยกกล่องหน่อยเอากล่อง นี้ก็ได้กล่องนี้ก็ได้ นี่ ไม่ กล่องอันนี้เก็บพวก อาหารก็ได้อาหารอาหารก็ได้นะ นี่ เนาะเก็บพวก เนี่ยพวกเขียวๆอะไรเงี้ย แต่เราต้องนอนกันแล้วนะคะ เตียงก็เดี๋ยวเอาไว้ ตรงนี้ก็ได้อ่ะนอน นะนี่แน่ นี่แน่มาสิมาสิ มาดิ มาสิ โอ้ย เดี๋ยวเราต้องสร้างกล่องข้างล่างด้วยนะคะ เพราะเผื่อแบบเราขี้เกียจขึ้นไปนะคะ คือแบบเดี๋ยวต้อง สร้างพวก เฮ้ยคือฉันแบบฉันเก่งแล้วอ่ะ ฉันสร้างได้แบบสวยมาก ก็ไม่ได้มีไว้เสมอไปหรอกนะ เฮ้อ เดี๋ยวสร้างเป็นพวก ของอะไรเยอะแยะอ่ะอืม โอ้ย เนี่ยไอ้จิ้วไอ้สัตว์จิ้วไอ้เจ๊แกเหรอ ไอ้ไอ้ไอ้เออมาสิ หุยว่าเรามืดขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยคือมันโหดมากเลยนะเราคือแบบเราไม่ได้มาแล้วเราไม่ได้ตั้งตัวไงแล้วคือแบบ what มันโผล่มาได้ไงอ่ะอยากจะรู้ เฮ้ยคืออันนี้อันนี้ serious ของผมมาได้ไงเราไม่รู้สาเหตุเลยนะ แต่ก็ช่างมันเถอะเนาะเรื่องมันก็ผ่านๆมาละ เรามาปูรั้วนอกบ้านกันดีกว่า บ้านจะได้เสร็จเร็วๆนะคะจะได้ไม่ต้องมีตัวอะไรมาฆ่าเราได้ อืมอืมอืม โอ๊ย ตัวอะไรนะเนี่ย โอ๊ยอย่ายุ่งกับฉันอย่ายุ่งกับฉันนี่นี่นะนี่นะ ชอบสอส คนอื่นจริงเลยตัวเองแบบ เฮ้ย ตายสิ ฉันต้องมาเสียเวลามานั่งป้อนข้าวแบบเนี้ย ไม่พอนะคะ ไม่พอเลย แจง บอกลามตรง ซึ่งตอนนี้ นี่อ๋อนี่มันสองอันนะ โหฟุ้งอะ ฟุกฟุกขนาดเนี้ย ฟิลฟิลเวลาชิวชิว ชิวชิวชิว ใครอยากให้เราโปรโมทให้ก็ อืม มาสิ โอเค ต้องมีตัวใดเข้าบ้านเราได้แล้ว ปิ๊งตู้ปิ๊งปิ๊ง ได้แล้วนะ แต่เดี๋ยวก็ไปไอ้นี่อีกนะคะ ทำพวก เล้าไก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยว คือมือมันลั่นอะ แล้วก็มันแบบเสียเวลามานั่งทุบไหม คลิปแม่งก็ต้องจบเร็วด้วย เดี๋ยวเรามาหา อืม โอเคค่ะ ได้รวมมาแล้ว เนาะ โอ้ย เออโห วางมั่วเลย นี่ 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 ไป เป็นไง ตอนนี้ก็เริ่ม มีเทคนิคขึ้นมาแล้ว อือหือ ใช่ปะ นี่ โอเค เริ่มได้ไหม ก็น่าจะพอได้อยู่มั้ง เฮ้ยถือว่าได้อยู่ ก็ได้อยู่ไหมล่ะ ดูดิแม่งวางมั่ว ดูดู ดูดิ ปกติถ้าเกิดเราจะวางเราไม่วางมั่วขนาดนี้นะ นี่คือแบบ โคตรจะวางสุดแสนที่จะมั่วซั่ว เดี๋ยวไปทุบข้างในอีกนะคะ ทำได้ ได้อืมอืม วางทำไมเยอะแยะฮะ ดูดิ นี่ เดี๋ยวเราครับ อืม นี่ของพวกของพวกไม้อะไรประมาณนี้เนาะ ใส่ไปเลย เดี๋ยวสร้างอะไรอีกเยอะแยะอ่ะ โอเค นี่นี่นี่ เก็บไม้ไปเลยเนาะ ก็สำหรับทีนี้ขอจบไปกับบ้านแสนสวยงามลืมเติมหน้าต่างด้วยนะคะ ขอจบไปด้วยดีนะคะ ก็สำหรับนี้ค่ะลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบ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 ายโอเคค่ะโคตรสั้นอะ บ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ